มีการรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 9:15 น.ได้รับแจ้งเหตุเครนก่อสร้างถล่มบริเวณถนนพระราม 2 ขาออกก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เบื้องต้นพบว่ามีรถยนต์ถูกเครนทับอย่างน้อย2คันเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ติดค้างและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรพร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวเนื่องจากการจราจรติดขัดอย่างหนัก ต่อมาเมื่อเวลา 9:38 น.มีรายงานพบผู้เสียชีวิต1รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ก่อนจะมีการยืนยันเพิ่มเติมในเวลาต่อมาว่า พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายรวมยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เป็น2ราย ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดและสาเหตุของอุบัติเหตุ ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยในการก่อสร้างอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยและสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ถนนในอนาคต